เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับข้าวหมากอาหารพื้นบ้านจากภูมิปัญญาของคนไทยที่ในปัจจุบันความนิยมลดน้อยลงไปทุกทีแต่ผู้แทนธุรกิจของเราวันนี้ได้คิดนำอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมมาพัฒนาเป็นข้าวหมากเย็นจนทำให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นครับ
การที่มูลนิธิข้าวไทยนะครับร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจัดการประกวดนวัตกรรมข้าวเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดกับข้าวของไทย ผมเห็นว่าข้าวหมากมีประโยชน์มาก มีงานวิจัยจากหลายสถาบันรองรับผมจึงนำข้าวหมากมาพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวหมากเย็นเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคครับ
คุณสรายุทธเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบรับประทานข้าวหมากโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นก็เพราะรสชาติที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์บวกกับกลิ่นของแอลกอฮอล์ที่เกิดจากกระบวนการหมักทำให้อาหารประเภทนี้ค่อนข้างรับประทานยากด้วยเหตุนี้คุณสรายุทธจึงคิดต่อยอดการทำข้าวหมากในรูปแบบใหม่เพื่อให้ถูกปากและถูกใจผู้บริโภคมากขึ้นครับที่บอกว่าข้าวหมากของเรามีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นคุณสรายุทธมีวิธีการพัฒนายังไงบ้างครับ
หลังจากที่เราพบข้อด้อยแล้วเนี่ยเรานำมาพัฒนาเพื่อลดข้อด้อยลงเช่นเติมกลิ่นของผลไม้เข้าไปไปทดแทนของกลิ่นแอลกอฮอล์รสของข้าวหมากเดิมเนี่ยอาจจะมีรสหวานเกินไปเราก็อาจจะเติมความมันของนมเข้าไปแล้วรวมถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์เรามีการปรับปรุงแพคเกจจิ้งอันใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น
ผลิตภัณฑ์น้องใหม่แบบนี้คุณสรายุทธมีวิธีการทำตลาดเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายยังไงบ้างครับ
เรามองที่ตลาดใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวโดยการที่ให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้ลองชิมรสชาติใหม่ๆแล้วก็ให้เกิดการบอกต่อ
จากข้าวหมากของหวานขวัญใจวัยเก๋าก็ได้กลายเป็นข้าวหมากเย็นชื่นใจวัยรุ่นนับเป็นการอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านอย่างสร้างสรรค์ให้คงอยู่คู่กับคนไทยแถมการันตีด้วยรางวัลชมเชยจากการประกวดนวัตกรรมข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วยครับ
ความที่เราเป็นคนไทยเราจึงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำครับ
ภูมิปัญญาไทยยังทรงคุณค่าเสมอยิ่งมาบวกเข้ากับความคิดสร้างสรรค์โอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องยากครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอเราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด